ครับพูดถึงผลไม้ช่วงนี้เกษตรกรหลายท่านก็คงจะต้องหาน้ำหาท่ากันให้เพียงพอนะฮะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดผมมีโอกาสได้ติดตามท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน
นั่นสิฮะ ครับ
ไปดูการแก้ปัญหาน้ำที่แล้งแถวแถวจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ
อืม ครับ
บริเวณนั้นเขาเรียกว่าเป็นลุ่มน้ำป่าสักตอนบน
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งจะมีผลกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อ๋อ
เพราะตอนนี้เขื่อนป่าสักมีปริมาณน้ำเหลือแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเขื่อนเท่านั้นเอง
ครับ
แห้งมาก
แห้งแห้งแห้ง
จากที่เคยมี เก้าร้อยหก ล้านลูกบาศก์เมตร
อ่า
วันนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยหกล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้โห น้อยมากนะครับ
น้อยมากก็เลยจะต้องมีการสร้างเขื่อนที่เป็นเขื่อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
ครับ
ก็ครั้งนี้นะครับผมมีโอกาสติดตามท่านเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานไปดูความคืบหน้าของการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนางั่วซึ่งอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แต่น้ำจะไหลลงมาสู่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์และก็ตำบลจวสิทธิ์อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์จะได้รับผลประโยชน์ด้วย โครงการนี้นะครับได้มีการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ปี หกสาม แล้วนะครับเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้ในเบื้องต้นก็เห็นว่าผลสรุปเบื้องต้นนะครับ ได้ความว่าโครงการอ่างเก็บน้ำนางั่วมีความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมในการพัฒนาเป็นแหล่งกักเก็บน้ำนะครับก็เลยทำให้กรมชลประทานนั้นได้สานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยท่านรองอธิบดีเฉลิมเกียรติท่านก็พาสื่อมวลชนรวมทั้งผมไปดูความคืบหน้าและก็เห็นว่าถ้าเกิดโครงการอ่างเก็บน้ำนางั่วสร้างสำเร็จนะครับ ก็จะช่วยในการที่จะ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สามารถมีน้ำท่าสมบูรณ์ได้ถึง สิบสองจุดสี่สาม ล้านลูกบาศก์เมตรก็คือเป็นความจุระดับน้ำสูงสุดและก็จะสามารถส่งผลประโยชน์ไปยังพื้นที่เกษตรกร พื้นที่ชลประทานปัจจุบัน ครอบคลุมได้ถึง สี่พันเก้าร้อยหกสิบ ไร่และก็พื้นที่ชลประทานใหม่จำนวน สามพันเจ็ดร้อย ไร่รวมทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยหกสิบ ไร่จะครอบคลุมพื้นที่รับประโยชน์จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน สอง ตำบล สอง อำเภอนะฮะ ถ้าได้น้ำจากเขาค้อซึ่งจะตั้งเป็นอ่างเก็บน้ำนางั่วอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็จะทำให้เขาว่ากันว่า
อืม
มะขามเมืองเพชรบูรณ์อาจจะกลายเป็นมะขามทองคำได้ในอนาคต
โอ้โห มะขามหวานของชื่อดังของจังหวัดด้วยนะฮะ
นี่
อ่ะ แต่เวลาหมดแล้วคุณติ้งหนุ่ยเสียดายฮะ
แหมเสียดายจริง
ทีมงานยกมือแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับ ทิ้งท้ายเรื่องเบาๆเนาะนะครับส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับคุณผู้ฟัง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ